วันนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคมค่ะ เราจะพามาดูใน greenhouse เล็กของเราว่าตอนนี้เราปลูกอะไรได้บ้างค่ะ ด้านนี้เป็นทางเข้าของ greenhouse ค่ะ greenhouse ของเราเนี่ยก็ไม่มีอะไรมาบังด้านบนนะคะ ก็มีแสงแดดส่องถึงทั้งวันเนาะ ก็จะทำให้พืชที่ปลูกข้างในเนี่ยก็เจริญเติบโตดี เดี๋ยวเรามาดูข้างในด้วยกันค่ะ จากทางเข้านี้นะคะ ด้านขวามือเนี่ยเราก็จะเห็นมะเขืออยู่เนาะ ก็มีอยู่ ห้าหก ต้นค่ะ อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ปีนี้เนี่ยฝนตกเยอะ แล้วก็อากาศไม่ค่อยอุ่น ปลูกผักก็ค่อนข้างลำบากหน่อยค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ก็มีหลายคนมีปัญหาเกี่ยวกับมะเขือ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็มีผักหลายอย่างนะคะ ทั้งลมทั้งฝนแล้วก็อากาศเย็นเนี่ย ปลูกผักไทยก็ค่อนข้างยากหน่อย ถ้าเราปลูกใน greenhouse ก็คงมีผักสัก สองสาม อย่างที่เราปลูกก็สามารถทานได้นะคะ อย่างเห็นตอนนี้เนี่ยมะเขือก็อาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยในการเจริญเติบโต ออกดอกก็ออกแล้วนะคะ แต่ว่าติดผลเนี่ยก็อาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่เราก็มีผักที่สามารถทานได้ตอนนี้เนาะ ใกล้ๆต้นมะเขือที่เห็นนั้นนะคะ อันนั้นเป็นกะเพราค่ะที่เราได้ปลูกในกระถางค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเพราที่เราได้ปลูกในกระถางค่ะ ถ้าเราปลูกใน greenhouse ถึงแม้ว่าอากาศจะเย็นหน่อยในช่วงหน้าร้อนนะนะคะ และฝนตกเนาะ เราก็พอเก็บทานได้ค่ะ อันนี้ก็เก็บไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็แตกยอดออกมาหลังจากที่เราเด็ดยอดข้างบนสุดออกนะคะ ถ้าเราหันมาดูในกะละมังนี้ใกล้ๆกระเพรานะคะ อันนี้ก็เป็น ผักชีใบเลื่อยเนาะ หรือผักชีฝรั่ง ก็มีบางคนมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดแล้วก็การปลูกเนี่ย เขาอาจจะงอกช้าหน่อยแล้วก็โตช้าหน่อยค่ะ อาจจะใช้เวลาอย่าเพิ่งท้อนะคะ แล้วก็สิ่งที่ควรระวังเนาะ ระวังหอยกับหอยทาก เขาชอบมากัดทานใบค่ะ อันนี้ก็โดนไปเหมือนกันนะนะคะ เขาก็ชอบกัดกินใบเนาะ ผักชีฝรั่งเนี่ยเขาชอบอยู่ในที่ร่มหน่อยนะคะ แล้วก็ชอบดินที่มีความชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือ ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ย ก็มีดอกออกมานะคะ ก็เริ่มมีติดผลเล็กๆนะคะ ตอนนี้นี่ดอก เขาร่วงไปแล้ว อย่างผลนี้เนี่ยก็หมายความว่าที่อยู่เนี่ยเขาก็จะติดผลค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะโตทันได้ทานหรือเปล่านะ อากาศก็แย่ค่ะช่วงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ แล้วข้างในสุดที่เห็นนะคะ เป็นค้างเล็กๆเนาะที่เป็นไม้ไผ่แล้วก็มีเชือกด้วยนะคะ อันนั้นเราปลูกแตงกวาค่ะ อันนี้เป็นแตงกวาที่สามารถปลูกใน greenhouse ได้เนาะเขาก็ให้ผลผลิตดีมากเลยนะคะ ก็เก็บไปทานประมาณ ยี่สิบ ผล ยี่สิบ ลูกน่าจะได้ค่ะ เขาก็ค่อนข้างดก พันธุ์นี้ที่เราปลูกเนี่ยชื่อพาซันดรา เอฟ หนึ่ง เป็นแตงกวาที่เหมาะสมปลูกกับ ใน greenhouse นะคะ เขาก็ชอบอากาศอุ่น เห็นไหมคะก็จะมีลูกค่อนข้างดกเลยนะคะ อันนี้เราก็เก็บไปทานแทบทุกวันเลยค่ะ แล้วก็มีผลดกแบบนี้ค่ะ ถ้าเราดูใกล้ๆนะคะ ผิวเขาจะเรียบนะคะ อันนี้เป็นแตงกวาที่เหมาะสำหรับปลูกใน greenhouse พันธุ์นี้ที่เราปลูกนี้นะคะ เขาปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ตกแต่งพันธุ์มาให้เหมาะสมกับปลูกใน greenhouse นะคะ แล้วก็ทนต่อเชื้อโรค แล้วก็ทนต่ออากาศหนาว และปลูกใน greenhouse ก็ได้ผลดีค่ะ แล้วก็ดกด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแตงกวาตัวเมียนะคะ แตงกวาพันธุ์นี้ เขาจะไม่มีดอกตัวผู้ค่ะ เขาจะมีดอกแล้วก็สร้างผลแล้วก็ให้แตงกวาเราแบบนี้เลย ไม่ต้องผสมพันธุ์ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีดอกตัวผู้ออกมาเนี่ยเราต้องเด็ดออกเนาะ เพราะว่าถ้าดอกตัวเมียกับดอกตัวผู้ผสมกันเนี่ยก็ทำให้แตงกวามีรสขมนะคะ อันนี้เป็นแตงกวาที่ปลูกใน greenhouse เขาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้แล้วก็มีวิธีดูแลแบบนี้ค่ะ ลักษณะของดอกตัวเมียก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีก้าน มีแตงกวา แล้วก็มีดอกตรงปลาย แตงกวาพันธุ์ที่เราปลูกนี้ไม่ต้องผสมเกสรตัวผู้หรือดอกตัวผู้ค่ะ เขาก็จากตรงนี้เนี่ยก็โตเลยเป็นแตงกวาเลยนะคะ ถ้ามีดอกตัวผู้เราก็เด็ดทิ้ง ตั้งแต่ที่เราปลูกมาใน greenhouse นะคะ เจอดอกตัวผู้หนึ่งดอกค่ะ เราก็เด็ดทิ้งออกไปเนาะ เขาก็ค่อนข้างดกค่ะ ทุกข้อต่อก็มีแตงกวานะคะ ในการปลูกผักในเมืองหนาวเนี่ย ถ้าเราสามารถเลือกชนิดผักที่ทนต่อเชื้อโรคนะคะ ทนต่ออากาศหนาวก็ดีค่ะ ก็ช่วยทำให้เราปลูกผักประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็มีผักได้ทานด้วยนะคะ ตรงข้ามของแตงกวาเนาะเราก็ปลูกผักบนโต๊ะนะคะ ก็มีโต๊ะเนาะแล้วก็มีกระถางผักตั้งอยู่ข้างบนโต๊ะค่ะ ก็มีกระเพรานะคะ บางต้นเนี่ยก็เริ่มออกดอกแล้วค่ะ แล้วก็ ใกล้ๆกับกระเพราค่ะ เราก็ได้ปลูกผักบุ้งค่ะ เราปลูกในกะละมังนะคะ ผักบุ้งจริงๆแล้วก็ปลูกไม่ยากนะคะ ปลูกง่ายถ้าเราปลูกใน greenhouse แล้วก็สามารถเก็บมาปรุงอาหารได้ค่ะ ขณะนี้เนี่ยก็โตพอที่จะเก็บมาทานได้เนาะ ถ้าเราเก็บเนี่ย แล้วก็ตัดไว้ให้เหลือตอประมาณสัก สองสาม นิ้วนะคะ เขาก็จะได้ผลิตผักบุ้งให้เราเพิ่มอีก เก็บได้ สองสาม ครั้งค่ะ greenhouse ค่อนข้างจะแคบค่ะ เดี๋ยวเราถอยหลังมาตรงนี้ก่อนค่ะ ที่เห็นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นโหระพาค่ะ เป็นโหระพาที่เพื่อนบ้านให้มานะคะ เมล็ดที่เราเพาะเนี่ยไม่ค่อยได้ผลค่ะ ต้นก็โตแต่ว่าใบเหลืองนะคะ แล้วก็ใบเล็กไม่ค่อยโตเนาะ ไม่เหมือนกับกระเพรานะคะ กระเพราเมล็ดที่เราซื้อมาจากเมืองไทยอย่างเช่นยี่ห้อเจียไต่เนี่ยเขาก็เจริญเติบโตดี แต่ว่าโหระพาเนี่ยเขาเจริญเติบโตไม่ค่อยดีค่ะ จะผอมแล้วก็เหลืองนะคะ แต่ว่าที่เพื่อนบ้านเขาให้มาพันธุ์นี้นะคะ เขาคงปรับปรุงพันธุ์ให้เข้ากับอากาศที่นี่ เขาก็เจริญเติบโตดีแล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะ ถ้าดูใบเนี่ยใบ ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เก็บไปใส่แกงเผ็ดได้นะคะ แล้วก็ใกล้ๆโหระพาข้างบนนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นจำพวกพริกนะคะ พริกที่เราปลูกนี้ อันนี้มีชื่อว่าฮาบานิโร พริกนี้เนี่ยเขาจะใช้ในการทำซอสพริกค่ะ แล้วก็จะมีรสชาติเผ็ดมากเลยนะคะ เวลาเราเอาไปผัดก็ได้นะคะ ใส่หมูใส่ไก่ก็ได้ก็อร่อยดี ลักษณะของพริกเขาก็จะมีรูปร่างเป็นอย่างนี้ค่ะ ปีที่แล้วเราก็ปลูกค่ะ แล้วก็ได้ผลดีเนาะ ปีนี้ก็ลองปลูกอีก ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลดีหรือเปล่านะคะ อากาศก็แย่เนาะ ทั้งฝนทั้งลมแล้วก็อากาศเย็นด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาออกดอกออกผลเนี่ย เราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนที่เขาแก่แล้วก็สุกคงประมาณ ปลายเดือนกันยายนนะคะ ต้นเดือนตุลาคมค่ะ แล้วก็มีพริกอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ออกดอกออกผลดีมากเลยค่ะ เป็นพันธุ์พุ่มเตี้ย เขามีชื่อว่าอาปาเช่ค่ะ เอฟ หนึ่ง ซึ่งเป็นพันธุ์ผสมนะคะ ออกดอกเยอะนะคะ แล้วก็มีพุ่มสวย แล้วก็มีพริกออกมาแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีพริกออกมานะคะ ถ้าเราดูข้างในเนี่ย เขาก็ มีดอกแล้วก็มีพริกให้เรานะคะ ข้างในก็มีพริกออกมาค่ะ ถ้าดูตรงมุมนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เริ่มมีพริกออกมาแล้วค่ะ อันนี้ก็เก็บทานได้นะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างดก อันนี้เราไม่ได้เด็ดยอดนะคะ เขาแตกยอดเองเนาะ นี่ค่ะ เป็นพุ่มสวยเลยค่ะ พริกชื่ออาปาเช่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ถ้าจะลองปลูกปีหน้าก็ลองซื้อดูนะคะ ก็มีขายตามร้านที่เขาขายเมล็ดนะคะ บริษัทที่เขาขายเมล็ดค่ะ แล้วก็ปีนี้นี่จะปลูกพริกเยอะหน่อย อันนี้ก็มีพริกฮาบานิโร ก็เริ่มออกดอกค่ะ ในการปลูกพริกให้ดกนะคะ พริกบางพันธุ์เนี่ยเราก็ควรเด็ดยอด เขาก็จะแตกกิ่งแขนงนะคะ อย่างต้นนี้ต้นเดียวเนี่ยก็มีกิ่งกิ่งหลายกิ่งออกมา แล้วก็มีการผลิตดอกออกมา ดอกตูมๆเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็มีดอกออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในการให้ปุ๋ยเนี่ยเราก็ใช้ปุ๋ยง่ายๆค่ะ ก็ปุ๋ยที่เราใช้กับมะเขือเทศเป็นปุ๋ยน้ำนะคะ แล้วก็ผสมกับสารสกัดจากสาหร่ายทะเลแบบเข้มข้น อย่างละหนึ่งฝาต่อน้ำแปดลิตร รดต้นมะเขือเทศหรือต้นพริกได้สิบสองต้นนะคะ เขาก็จะช่วยออกดอกออกผลดีค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเราก็ใส่ปุ๋ยเนาะทุก เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ก็ช่วยให้เขาออกดอกออกผลดีค่ะ เดี๋ยวขยับมาตรงด้านล่างหน่อยเนาะ ถ้ามีที่นะคะ เราก็ปลูกผักอย่างละนิดละหน่อย ถัดมาด้านล่าง อันนี้เป็นต้นพริกหยวก ซึ่งเป็นพริกที่เราเก็บเมล็ดมาจากพริกที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็ลองปลูกเล่นๆดูนะคะ ถ้าดูด้านล่าง ก็มีพริกหยวกให้เราเก็บรับประทานได้นะคะ อันนี้ก็มี ขนาดผลก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็อย่างต้นที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็เริ่มมีผลเล็กๆออกมา มีผลเล็กๆ แล้วก็เริ่มมีดอกออกมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกของพริกหวานหรือพริกหยวก ก็ปลูก เจ็ดแปดต้นค่ะ เป็นตรงแถวนี้นะคะ ก็เป็นพริกหยวกค่ะ จะดูยากหน่อยค่ะ เพราะว่าที่เราแคบเนาะ อย่างต้นนี้อันนี้ก็มีผลออกมาค่ะ อันนี้ก็พริกหยวก อันนี้ก็เก็บทานได้ ขนาดก็ใช้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดฟรีๆค่ะภาพโดยรวมของ Greenhouse เราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อนข้างเล็กมากเลยนะคะ ส่วนของเราเล็กเนาะก็ Greenhouse ก็เล็กหน่อยค่ะ ถ้าใหญ่มากก็ไม่มีพื้นที่นะคะ ถ้าใครนะมีพื้นที่เยอะๆเนี่ยก็ขอแนะนำว่าซื้อ Greenhouse ที่ใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถซื้อได้ค่ะ เพราะว่าหลังจากที่คุณซื้อแล้วเนี่ยก็สามารถปลูกอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็ถ้าอากาศไม่ค่อยดีแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ไวด้วยค่ะ อย่างเช่นที่เห็นเนาะแตงกวาเนี่ยเขาก็ปลูกง่ายๆค่ะ ถ้ามาด้านล่างเนาะ อันนี้ก็เป็นนี่ค่ะ เป็นมะเขือแล้วก็ กระเพราค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ